จะได้เล่าเรื่องราวดีๆของธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับผมเขาบอกว่านะครับแค่เปิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับผม ซึ่งนะครับแพ็กเกจเปลี่ยนชีวิตนะครับมีค่ายเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถให้เราได้นะครับวันนี้นะครับ ธุรกิจ เกี่ยวกับนะครับการสื่อสารนะครับของบริษัท My World นะครับภายใต้บริษัท Simm corp นะครับเปิดแพ็กเกจให้เรานะครับ สามารถจ่ายรายเดือนแค่ 1,111 บาทนะครับแต่สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือโปรคืนเงินนะครับเป็นเงินเข้ารายวันนะครับแล้วก็เงินเข้ารายเดือนนะครับพร้อมกับเน็ตแบบไม่อั้นเลยนะครับ 1,000 กิโลไบต์นะครับผมแบบไม่ลด speed เลยนะครับแล้วสามารถโทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงทุกเครือข่าย นะครับเราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับบอกต่อ ได้เงินคืนนะครับเราไม่ต้องไปตื้อไปง้อขอขายใคร นะครับไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับเป็นธุรกิจที่ขยันมากได้มากนะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ และอย่างนึงคือเขานะครับให้เรานะครับเป็นเสมือนหุ้นส่วนเลย นะครับผมทีนี้นะครับในการเริ่มต้น การทำธุรกิจกับ Simm corp ครับก็จะมีอยู่2แพ็กเกจให้เราเลือกนะครับก็เป็นมินิแพ็กเกจนะครับลงทุนที่ 2,500 บาทนะครับเราก็จะได้ซิม My World นะครับพร้อมกับโปรโทรฟรีไม่อั้นแล้วก็เน็ตแบบไม่ลด speed นะครับ1เมกนะครับแล้วก็โปรแพ็กเกจนะครับ 25,000 บาทนะครับเราก็จะได้ซิม My World นะครับพร้อมโปร แล้วก็สมาร์ทโฟน My World นะครับรุ่น M16 พร้อมกับชุดจานดาวเทียมเคเบิลทีวีอีก100ช่องนะครับซึ่งนะครับเมื่อเราลงทุนเปิดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้รับรายได้5ช่องทางนะครับของบริษัท Simm corp เลยนะครับซึ่งนะครับโบนัสข้อที่1นะครับก็คือโบนัสค่าแนะนำนะครับ ค่าแนะนำได้อย่างไรเรามาดูกันนะครับวันนี้นะครับตัวเรานะครับแนะนำเพื่อนนะครับชื่อ A เข้ามานะเปิดในแพ็กเกจเล็กนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับโอนเข้าบัญชีนะครับ400 บาทนะครับซึ่งนะครับแนะนำวันนี้นะครับเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เราในวันถัดไปเลยนะครับถือว่าเป็นแผนรายวันที่จ่ายให้เราแบบเร็วมากๆเลยนะครับแล้วถ้าวันนี้เราแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับชื่อ B นะครับ B เปิดแพ็กเกจเล็กเช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้ค่าแนะนำ400 บาทนะครับในวันถัดไปนะครับแล้วถ้า A นะครับเห็นโอกาสทางธุรกิจแบบนี้นะครับแนะนำเพื่อน2คนเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ได้ค่าแนะนำของเขานะครับ รหัสละ400 บาท นะครับ B นะครับถึงจะมาที่หลังแต่ว่า B เนี่ยสามารถแนะนำเพื่อนในแพ็กเกจใหญ่ได้นะครับลงทุนที่ 25,000 บาทนะครับก็คือคุณ3นะครับคุณ B เป็นคนแนะนำนะครับก็จะได้ค่าแนะนำตรงนี้ครับถึง 4,500 บาทเลยนะครับผมบอกว่าเป็นแผนที่ยุติธรรมนะครับใครทำมากได้มากจริงๆครับสำหรับแผนในข้อนี้ นะครับโบนัสข้อถัดไปก็คือโบนัส ข้อ2นะครับเป็นโบนัสค่าบริหารทีมนะครับ ก็จะนะครับคำนวณจากทีมอ่อนนะครับในแต่ละวันก็เป็นแผนรายวันอีกเช่นเดียวกันนะครับคำนวณที่ 10% นะครับเวลาคำนวณนะครับก็ดูจากนะครับเงินลงทุนที่ 2,500 บาทนะครับก็เท่ากับ 2,500 PV นะครับ1บาทก็คือเท่ากับ1 PV เลยนะครับวันนี้มาดูกันว่าจ่ายยังไงนะครับวันนี้ครับตัวเรา นะครับมีทีมงานซ้ายและก็ขวาแบบนี้ครับก็จะเกิด เป็นเรียกว่า โบนัสค่าบริหารทีมนะครับจับคู่จ่ายแบบนี้ครับ จ่ายยังไงจ่าย 10% จาก PV ฝั่งอ่อนนะครับผม คะแนนฝั่งอ่อนอยู่ที่ 2,500 PV 10% ก็เท่ากับ250 บาท นะครับผมแล้วทีมงานเนี่ยก็ยังขยายกิจการต่อไปจนมี ฝั่งที่เรียกว่าฝั่งแข็งนะครับส่งผลให้เวลาเราทำงานนะเราก็ทำงานฝั่งทีมอ่อนสมมติว่าทีมอ่อนมีคนสมัครเข้ามาในแพ็กเกจใหญ่เลยนะครับก็คือลงทุนที่ 25,000 บาท ก็เท่ากับ 25,000 PV เวลาคำนวณนะครับก็จะเอาแพ็กเกจใหญ่เนี่ยไปคำนวณกับแพ็กเกจเล็กแบบนี้เลยนะครับผมส่งผลให้นะครับ จ่ายโบนัสที่ 10% อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ถือว่าเป็นแผนที่ ง่ายๆนะครับแต่ จ่ายให้เราเป็นเงินคืนให้เราด้วยนะครับผมซึ่งนะครับ ในมินิแพ็กเกจนะครับสามารถรับรายได้สูงสุดถึง วันละ 5,000 บาทนะครับถ้าเป็นโปรแพ็กเกจรับรายได้สูงสุดถึง 50,000 บาทต่อวันเลยทีเดียว นะครับผมอันนี้ก็เป็นโบนัสข้อที่2นะครับมาดูโบนัสข้อที่3กันนะครับเรียกว่า โบนัส matching นะครับ ซึ่งอันนี้ครับเขาจ่ายให้เราสูงถึง 30% เลยแต่จ่ายลึกลงมานะครับ5ชั้น5สายลึกอย่างนี้ครับเอามาดูว่า จ่ายยังไงวันนี้เรานะครับแนะนำเพื่อนเราเรียกว่าชั้นหลานนะครับเรารับโบนัสข้อนี้ด้วยจากชั้นนี้ด้วยนะครับ 8% หลานไปแนะนำต่อนะครับเราเรียกว่า ชั้นเหลนนะครับเราก็รับโบนัสในชั้นนี้ด้วย 5% เหลนไปแนะนำต่อนะครับเราเรียกชั้นนี้ว่าชั้นโหลนนะครับเรายังรับโบนัสในชั้นนี้นะครับอีก 3% โหลนไปแนะนำต่อนะครับ เราเรียกชั้นนี้ว่าชั้นรวยเห็นไหมครับลูกหลานเหลนโหลนรวยกันหมดเลยนะครับเรายังรับโบนัสในชั้นนี้อีก 2% ทีนี้เวลาคำนวณจ่ายครับเขาจะคำนวณจ่ายนะครับจากรายได้ค่าบริหารทีม 10% นะครับของแต่ละชั้นสมมุติว่าลูกเราครับมีรายได้จากการคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ 50,000 บาททีนี้ครับบริษัทก็ถือว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์ให้เรานะครับคำนวณจากรายได้ของลูกนะครับก็จะคูณคืนให้อีก 12% นะครับ เท่ากับ 6,000 บาทนะครับก็จะโอนเข้าบัญชีอันนี้นะครับก็เป็นแผนรายวันอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ทำวันนี้พรุ่งนี้เงินได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับ ถ้าวันนี้ลูกเราเป็นลูกที่ขยันนะครับเราก็ช่วยงานเขานะครับส่งผลให้นะครับในชั้นหลานนะครับมีคนเพิ่มมาอีก10คน นะครับผม แล้วหลานเรามีรายได้สมมติว่ารายได้ 50,000 บาทเหมือนกันเวลาคำนวณนะครับ 50,000 บาทคูณ 8% คูณ10คนนะครับเราจะรับโบนัสข้อนี้นะครับ ถึง 40,000 บาท นะครับแล้วลูกเรา10คนนะครับ ทำงานเหมือนเราเลยนะครับผมก็คือแนะนำคน อีก10คนนะครับ10คนแนะนำ10คนในชั้นเหลนก็มีคนนะครับถึง100คนเวลาคำนวณนะครับสมมุติว่าจาก 50,000 บาทนะครับคูณ 5% คูณ100คนนะครับโบนัสในชั้นนี้นะครับจะรับถึง 250,000 บาทนะครับผม แล้วคน100คนเนี่ยครับทำเหมือนกันเลยนะครับแนะนำคน10คนนะครับชั้นโหลก็จะมีคนถึง 1,000 คนนะครับคำนวณจาก 5,000 บาทเช่นเดียวกันได้ 50,000 บาทนะครับขอโทษครับคูณ 3% คูณ 1,000 คนนะครับ โบนัสข้อนี้นะครับ จะรับถึง 1,500,000 บาทเลยทีเดียว นะครับในชั้นโหลนะครับถ้าแนะนำแค่คนละ10คนนะครับจะส่งผลให้ชั้นรวยครับมีคนถึง 10,000 คน นะครับผม คำนวณนะครับคำนวณจาก 50,000 บาทนะคูณ 2% นะครับคูณ 10,000 คน เราจะรับรายได้นะครับจากข้อนี้นะครับในชั้นนี้นะครับถึง10ล้านบาทนะครับนี่แค่ลูกคนเดียวนะครับและถ้าวันนี้ครับเราขยันนะครับมีลูกสัก10คนผมบอกเลยว่ารายได้ข้อนี้นะครับมหาศาลมากๆนะครับผม อันนี้ก็คือรายได้ที่เรียกว่า matching นะครับผม ข้อต่อไปนะครับก็คือโบนัส Unilevel นะครับ ซึ่งจ่ายลึกลงมานะครับ19ชั้นผมบอกเลยว่าจำนวนคน19ชั้นนะครับเป็นล้านคนครับแล้ววันนี้ครับ ในกรณีที่เขาจ่าย ค่าบริการรายเดือนนะครับ 1,111 บาทนะครับ บริษัทก็จะคืนเงินให้เราด้วยนะครับจากการที่ทีมงานเราเนี่ยนะครับจ่ายรายเดือนนะครับเราได้ด้วยยังไงครับก็มาดูกันก็คือ ในโปร 1,111 บาทเนี่ยรับคืน20 บาทต่อคนนะครับลึกลงไป7ชั้น นะครับผมและแต่ชั้นที่8ลงไปเนี่ยเรายังมีสิทธิ์ได้รับอีกชั้นละ5บาทนะครับคนเป็นล้านคนนะครับส่งผลให้นะครับข้อนี้นะครับ รับรายได้สูงสุดนะครับก็คือ 5,246,680 บาทโอ้โหสุดยอดมากๆครับ แล้วในกรณีที่นะครับเรารับรายได้ต่อวันนะครับในข้อนี้นะครับ เดือนละ 5,000 บาทนะครับก็จะส่งผลนะครับ ระบบก็จะปรับตำแหน่งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับให้เราขึ้นไปตำแหน่งโกนะครับ จากที่เราเคยรับ20 บาทก็จะเพิ่มเป็น50 บาทลึกลงไป นะครับ13 ชั้น ซึ่งเป็นเงินประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ และตั้งแต่ชั้นที่14เป็นต้นไปครับเราได้รับอีกนะครับชั้นละ5 บาทนะครับซึ่งรวมแล้วนะครับ รายได้ของตำแหน่งโกเนี่ยอยู่ที่ 5,980,060 บาทเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆนะครับ จากนั้นแล้วเมื่อเรามีรายได้นะครับสูงถึงวันเดือนละ 50,000 บาทนะครับระบบก็จะปรับให้เราเนี่ยเป็นตำแหน่ง diamond นะครับตำแหน่ง diamond ดีไงก็คือจากที่เราเคยรับนะครับรหัสละ50 บาทนะครับเราก็จะมารับรหัสละ100 บาทนะครับ ลึกลงไป19 ชั้นนะครับ คน1 ล้านคนจะส่งผลให้นะครับเราจะมีรายได้นะครับจากข้อนี้นะครับสูงถึง